ลูกค้าขอเราลดราคาค่านวด ถ้าหากว่า เราไม่ลดเขาก็จะไม่มานวดร้านเรา เคยได้รับโทรศัพท์แบบนี้ไหมคะ เคยได้รับแบบลูกค้ามาที่ร้านเราแล้วมาขอดูรายการค่านวดต่างๆ เรื่องของทรีทเมนต์พอดูเสร็จแล้วก็บอกว่า ราคาแพงไปแล้วก็บอกว่า จะถ้าลดราคาถึงจะนวดแบบนี้ค่ะ แล้วเมื่อคุณเจอปัญหาอย่างนี้รู้สึกยังไงคะ ครูเคยเจอค่ะ ครูเคยเจอแล้วก็รู้สึกด้อยค่า รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเศร้าใจรู้สึกเสียใจ รู้สึกแบบอะไรวะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าครูจะบอกว่าเราเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่บางร้านเนี่ย เขาจะแข่งกันลดราคา บางร้านก็ราคาแตกต่าง ลูกค้าเขาจับต้องไม่ได้ ดังนั้นลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเลยจะใช้ราคาเป็นเครื่องที่แบบบอกว่ามันแพงไป มันง่ายที่สุด แต่จริงๆแล้วครูจะบอกนะคะว่าให้เราคิดอย่างนี้ ถ้าเราเจอแบบนี้ให้เราตั้งสติ แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ แต่ดิฉันขออธิบาย แต่ดิฉันขออนุญาตลองนวดให้คุณดู แต่ดิฉันจุดจุดจุดอันนี้ค่ะ ครูมีทางแก้นะคะ แต่ว่าครูจะบอกพวกเราว่าให้เราทำความเข้าใจก่อนว่า ลูกค้าเนี่ยมีอยู่ประมาณ 2 ประเภทใหญ่ ๆ คือ 1 ลูกค้าคนส่วนมาก 80% จะชอบซื้อของดูเฉพาะราคานะคะ ดูเฉพาะราคาคือ 80% ดูเลยว่าราคาเหล่านี้จะเปรียบเทียบที่ราคา เขาไม่ได้ดูที่คุณภาพ ดูที่ผลลัพธ์ ดูที่การบริการ ดูที่ความคุ้มค่า เพราะฉะนั้นอีก 20% เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดูที่ความคุ้มค่า เหมือนกับว่าเราซื้อของสิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเราเอง เวลาเราตั้งราคาเนี่ยเราจะคิดถึงว่าเราจะตั้งราคาแบบไหน ดังนั้นให้เราจงเข้าใจว่าคนที่เขามุ่งเน้นแต่ว่าเรื่องของราคาอย่างเดียว จงปล่อยเขาไปค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีลูกค้าแบบนี้ หรือมีพนักงานแบบนี้ ยังไงยังไงเขาก็อยู่กับเราไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นให้เรารู้จักคนแบบนี้ไว้เลยว่า จะทำให้เราเนี่ยเสียใจและหมดกำลังใจ แล้วมันจะเป็น toxic ขึ้นภายในร้าน toxic คือแบบว่าทำด้านพลังลบๆ ดังนั้นให้เราไปโฟกัสในส่วนที่เป็นลูกค้า 20%ค่ะ เพราะว่าพอเรามีลูกค้า 20%ลูกค้าเหล่านั้นเขาจะรักและก็ ชอบในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของคุณภาพ เพราะปัจจุบันนี้เทรนด์ใหม่นี้เขาเรียกว่าคนส่วนใหญ่รักสุขภาพมากยิ่งขึ้น เขาต้องการอะไรที่เป็นคุณภาพที่ดี มีความคุ้มค่า และเขาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากที่สุด ดังนั้นหน้าที่ของเราจะต้องทำให้ลูกค้าเห็นและซาบซึ้งจับต้องได้ว่าของเราดีคุ้มค่าเหมาะสมกับราคามากที่สุดค่ะ ถ้าใครอยากทราบมากกว่านี้ติดต่อครูโรสได้ค่ะ ครูมี